สวัสดีครับ WOLFPER Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม WOLFPER Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ WOLFPER Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ WOLFPER Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโอ้โห XSR กว่าจะหามาได้เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับผมกับรถ XSR 2 คันนี้นะครับผมสวยๆทั้งคู่นะครับผมถามว่ามีริ้วมีรอยไหมมีนะครับผมตีให้ 90% ทั้งคู่แล้วกันอย่างเนี้ยมีรอยหินดีดขีดข่วนตามการใช้งานมองอาจจะแทบมองไม่เห็นนะฮะมาเจอตัวจริงก็จะเจอรอยขีดข่วนบ้างแต่เรารีวิวแบบชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับมีริ้วมีรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยเนี่ยนะฮะแต่ถามว่ามีผลกับการขับขี่ไหมไม่มีแล้วรถคันนี้ปี 2023 นะคุณผู้ชมนะวิ่งน้อยด้วยนะครับกุญแจ2ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับวิ่งมา 5,900 กิโลนะครับผมมีริ้วรอยบ้างเราตีสัก 90% แล้วกันนะคันนี้สภาพดีนะครับผมเครื่องดีนะฮะพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะจับถ้อยเสียให้ดูปลายท่อยังใสอยู่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมปลายท่อยังสวยอยู่เลยนะครับรอยน้อยมากๆนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะสตาร์ทกันดีกว่ามีตัว ตะขอแขวนแกงอยู่ตรงนี้ด้วย ใส่ยกเยื้องโมโตวูฟอยู่ตรงนี้ด้วยแถมประกับตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่ฮะ สามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ด้วยครับระบบไฟเลี้ยวติดทั้งหน้าทั้งหลังเห็นไหมครับครบถ้วนนะควันขาวไม่มีนะ เครื่อง 155 cc VVA อึดถึกทนนะครับพิสูจน์กันมาแล้วใส่ใน R15 Exciter XSR นะครับผม MT15 อีกนะฮะไฟสูงไฟต่ำติดครับผม ไฟฉุกเฉินมีครับผมปี 2023 วิ่ง 5,000 โลเท่านั้นนะคันนี้นะเดี๋ยวเปิดราคาแบบเร้าใจกันไปเลยดีกว่านะครับปกติแล้วเนี่ยปี 23 แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น รถไป23แล้ววิ่งเท่านี้5,000 โลแบบนี้เลยนะฮะ ปกติแล้วก็ต้องเห็นกัน 60,000 กว่าแน่นอนถูกไหมครับตามร้านต่างๆมี 60,000 กว่าแน่นอนไป23ผมเถียงยับเลยถ้ามีไม่ถึงเนี่ยนะแล้วสภาพสวยแบบนี้ไม่แท้ไม่น้อยแบบนี้นะครับผมเถียงตายเลยนะฮะยังไงมี 60,000 กว่าแน่นอนนะครับผมแต่คันนี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับเปิดเลยนะครับผมเอาไปเลยแค่เพียง 59,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม599นะคุณผู้ชม เราจะต้องบอกงี้มันไม่เหมือนพวกปี 2019 นะครับทั้งสีก็ไม่เหมือนนะครับผมรุ่นที่จดทะเบียนก็ไม่เหมือนนะครับความสดใหม่ของลูกยางต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่เหมือนนะคุณผู้ชมนี่นะฮะความสดใหม่ของลูกยางนะฮะเขาก็จะใหม่กว่านะครับ599 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยหยอดโซ่ให้เรียบร้อยล้างโซ่ให้ด้วยใสกริบเห็นไหมครับว่าเดิมๆดีขนาดไหนนะฮะมีสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับใครที่มองข้ามเรื่องริ้วรอยสะเก็ดหินอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมตัวนี้ work เลย 59,900 บาทเท่านั้นคุ้มมากๆคุณผู้ชมครับผมราคานี้ให้เร็วให้ไวโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนนะ XSR เนี่ยเป็นวัตถุไปไวแล้วสีเงิน silver เบาะดำแบบนี้นะครับผมโอ้โหไม่ต้องพูดถึงจบไวแน่นอนคุณผู้ชมนี่แล้วตัวนี้กะโหลกเงินนะครับแล้วก็คาดหน้าด้วยสีดำด้วยหล่อเลยทีเดียวนะฮะใครที่หาอยู่ให้เร็วให้ไวกุญแจแท้ครบ2ดอกนะครับผมคันนี้นะฮะคันนี้มีจุดพิจารณานะครับนอกจากริ้วรอยก็จะมีเรื่อง book service นะครับเจ้าของเขายังหาไม่เจอนะฮะถ้าหาเจอเดี๋ยวเขาส่งให้แต่ตีว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับนะแต่สภาพรถนะครับบอกได้เลยครับเนี่ยฮะดิสเบรกคมๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ เนี่ยนะครับอันนี้มีแค่รอยเปื้อนเท่านั้นเองเห็นไหม มันไม่สะดุดเลยด้วยซ้ำนะครับผมการันตีเลยนะครับเนี่ยมอกยังแปะแผงคออยู่เลยใหม่มากคุณผู้ชมครับผม 59,900 ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมโอเคนะครับไปดูอีกคันกันส่วนของตัวสีดำคันนี้นะครับเป็นปี 2022 นะครับผมเป็นสีดำตัวใหม่นะคือถ้าสีดำตัวเก่ามันจะเป็นดำด้านนึกออกไหมครับแต่ตัวนี้เป็นสีดำตัวใหม่วิ่งมา 8,000 โลเล่มพร้อมชุดโอนครบเช่นกันปี 22 นะครับผมแต่มี book service อะไรครบถ้วนนะฮะคันนี้ก็จะออกเดิมๆนิดนึงนะครับผมเนี่ย กันร้อนถ้อยเสียนะครับก็สวยเห็นไหมครับสวยเงาฉ่ำมีริ้วมีรอยสะเก็ดหินอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมถือว่าสภาพดีสภาพใหม่ใช้ได้มีหินดีดนิดนึงตรงนี้หน่อยๆนะครับผมเป็นแบบธรรมชาติเราเห็นนะเรารู้เลยว่าไหนล้มชนมาถูกไหมครับแต่อันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับแข้งเครื่องสวยใสนะครับผมนี่เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะครับว่าเครื่องเย็นๆนะไม่มีการ warm เครื่องอุ่นเครื่องกันมาก่อนนะครับ ทีเดียวติดนิ่มๆบิดเป็นมาดูนะ โอ้โหบิดนุ่มด้วย นุ่มพอกันเลยนะสองคันนี้นะครับผมแต่คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ book service อะไรมีครบนะราคาจะสูงขึ้นไปสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยริ้วรอยเขาน้อยกว่านะครับผมราคาก็จะสูงกระเถิบขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่ะคนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูระบบไฟให้ดูนะครับไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับครบถ้วนนะครับไฟท้ายไฟเบรกมีครบนะครับแล้วก็ด้านหน้านะ นี่ด้านหลังด้านหน้าด้านซ้ายขวา ติดครบหมดนะครับผมไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำ ครบถ้วนนะครับผมมาคุยกันเรื่องราคากันตัวนี้นะครับราคาเร้าใจแน่นอน 62,900 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ 62,900 รถเรียกว่า book service อะไรมีครบถ้วนแล้วเป็นสีดำเงาสวยดูแลง่ายคุณผู้ชม สีดำเงาสวยดูแลง่ายสีดำเนี่ยเข้ากับใครก็ได้นะครับเข้ากับเสื้อผ้าแบบไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขี่เป็น daily use ได้เลยนะครับมีตรงนี้ตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมเป็นหินดีดเห็นไหมครับ ตรงนี้นิดหนึ่งเป็นหินดีดนะครับก็แล้วแต่ถ้าคุณเอาส่วนลดนะครับเราลดให้คุณไปเปลี่ยนเองนะฮะตรงนี้ไม่กี่ร้อยบาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่เอาส่วนลดเดี๋ยวเรามี part อะไรตรงนี้ของแท้เดิมโรงงานให้ไปด้วยนะครับสั่งเบิกให้ไปด้วยนะฮะแค่แจ้งที่อยู่มาแต่เราให้ดูก่อนว่ารถไม่เคยล้มเคยชนนะครับให้เห็นกันเลยนะฮะว่ามีแต่แบบรอยสะเก็ดหินหรือว่าอาจจะแบบล้มแปะเบาๆอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับไม่มีแบบล้มชนหนักมาแต่อย่างใดแน่นอนนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับเนี่ยรถสภาพโดยรวมถือว่าดีใช้ได้เนี่ยเห็นไหมครับ ตุ้มไปแฮนด์เนี่ยไม่มีรอยเลยนะฮะมีรอยแต่รอยใช้งานอย่างเดียวนะครับเห็นไหมเนี่ยสวยเลยนะครับสภาพนี้เบาะเดิมด้วยนะฮะเบาะเดิมจะมีปั๊มร้อนตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับจะมีปั๊มร้อนตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับว่าของ Yamaha นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมหลักๆประมาณนี้นะครับ 62,900 บาทแถมจอนไปอีก1ตัวนะครับผมใครที่หาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดเลยโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะฮะโทรมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถหรืออยากจะ turn รถนะครับสแกน QR code แล้วส่งรูปรอบคันมาได้เลยเราประเมินให้ราคาสูงที่สุดรับรองเลยอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike รับรองไม่ผิดหวังบางทีห่างกัน 5,000 หมื่นหนึ่งเลยนะฮะอย่าถูกเราเอารัดเอาเปรียบนะครับแค่โทรมานะครับหรือว่าส่งรูปรอบคันมานะครับเดี๋ยวเช็คราคาให้นะฮะแล้วเราไปรับซื้อถึงที่คุณไม่ต้องมีความเสี่ยงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ต้องมัดจำไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะเราไปถึงที่ประเมินราคาให้ด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญเลยเรื่องเอกสารเนี่ยคุณปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเรามีทีมงานเอาเอกสารไปให้คุณเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเราตามตัวได้ตลอดเราเป็นมืออาชีพถูกไหมครับเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณขายใครก็ไม่รู้นะครับลงขายเองแล้วมีคนมาซื้อไปนะฮะเกิดวันหนึ่งเขาไม่ยอมมาเปลี่ยนชื่อเขาเอาไปฝ่าไฟแดงนู่นนี่นั่นใบสั่งไปที่บ้านคุณถูกไหมครับโทรกลับไปปุ๊บเขาไม่รับสายเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วยกเลิกเบอร์โทรศัพท์เก่าไปแล้วทำยังไงถูกไหมฮะอันนี้แหละครับซื้อขายกับ WOLFPER Bike สบายใจแน่นอนได้มืออาชีพดูแลนะครับวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ